ขออนุญาตครับ ว่าจะมาติดต่อแจ้งความร้อง
เป็นเป็นอะไรครับ
เป็นผู้เสียหาย ครับวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่เราสัญญากับมวลสมาชิกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ว่าเราจะรับมอบอำนาจ ติดตามเงินของมวลสมาชิกประมาณเกือบ ห้าสิบ ล้านนะครับวันนี้ผมมากับคุณครูจุฬาศรีบุตตะนะครับผมทวีขาวผ่องวันนี้ได้มา แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์นะครับ ในเรื่องที่รับปากมวลสมาชิกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาว่าเราจะไปติดตามเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ให้กับมวลสมาชิกประมาณเกือบ ห้าสิบ ล้านนะครับณวันนี้ไม่ทราบว่าทางสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกาฬสินธุ์ได้ คืนสมาชิกให้สมาชิกโดยสมบูรณ์ตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร แต่ในส่วนที่เงิน ห้าสิบ กว่าล้านบาทเมื่อสมวลสมาชิกได้มอบให้หรือได้หักเงินปันผลเฉลี่ยคืนของมวลสมาชิกไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งต้องนำจ่ายสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูไทยเพื่อเป็นเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ณวันนี้ไม่ทราบว่าชำระเต็มจำนวนหรือยังวันนี้เราจึงมาแจ้งความร้องทุกข์แทนมวลสมาชิกในจำนวนเงินดังกล่าวในฐานความผิดยักยอกทรัพย์ของมวลสมาชิกไปครับผม